ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาบอกอ่าปอกทับทิมกันแบบง่ายๆนะคะ ค่ะง่ายขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลย ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะหั่น ปอกก่อนนะคะ ค่ะทับทิมมันจะมีเส้นแบ่งนะคะที่เป็นช่องๆนะคะ ค่ะอย่างเส้นอย่างนี้นะคะที่เป็นช่องๆอ่ะ ค่ะ แล้วก็จะเอาจะใช้มีดนะคะ แสะไปตามซ่องเอ่อตามร่องเลยนะคะ เป็นยังไงคะได้แล้วนะคะง่ายไหมคะ ค่ะวิธีนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆลงตามร่องให้มันถูกนะคะซึ่งจะมีเป็นเส้นๆนะคะแล้วก็ใช้มีดกรีดตามที่เป็นเส้น แผ่นที่เป็นแผ่นกั้นเอาไว้นะคะ ค่ะมันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะแค่นี้เราก็ได้ทับทิมปอกทับทิมแบบง่ายๆแล้วนะคะ ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ